สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ เนี่ยวันนี้จะพามาดูลำไยผลลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้นะครับ นี่ก็คือในกลุ่มของต้นแม่นะครับ นี่ก็คือเดือนพฤษภาคมนะครับ2566 นะครับ ปีนี้ช่วงแรกที่เราไม่จำหน่ายนะครับ เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าหลักๆเลยเราจำหน่ายผลเนี่ย ผมจะจำหน่ายในช่วงของเดือนสิงหาซึ่งในช่วงของหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเนี่ย ปัญหาของลูกไม่ค่อยที่จะมีนะครับ ส่วนถ้าเข้าหน้าแล้งเนี่ยปีนี้นะครับเป็นปีที่ค่อนข้างที่จะแล้งจัด ครับแล้งยาวนานนะครับนั่นทำให้เกิดสภาวะที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะครับหนึ่งเรื่องของการให้น้ำไม่เพียงพอนะครับ ก็มีผลนะครับ อีกอย่างหนึ่งปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยครับ นะครับไอตัวหนอนนะครับในนี่กำลังคืบคลานออกมาเลยนะครับหนอนตัวนี้นะครับ หนอนตัวนี้นะครับเข้าในช่วงของ ช่อดอกนะครับ ตอนที่เป็นดอกเนี่ยเข้าไปทำรังนะครับ จนดอกไม่สามารถบานและติดผลได้นะครับ แต่มันไม่สามารถที่จะทำลายนะครับ ในกลุ่มของลูกได้ มันทำลายเฉพาะช่วงที่เป็นดอกเท่านั้นนะครับ ส่วนผลเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าทำลายได้นะครับ นี่ครับมันก็จะมาสร้างรังเนี่ยครับ ตัว กระดึบกระดึบกระดึบนี่ครับพวกนี้มันมาตั้งแต่ช่วงที่ออกดอกนะครับ นะครับหลายตอนนี้ก็มีกลุ่มเกษตรหนุกหนานโดยพี่ฟังอาจารย์คำนึงเนี่ยเขา ใช้วิธีกำจัดด้วยใช้ตัวเบียนเข้าไปนะครับ ในช่วงที่ออกดอก อยากจะให้ดูนะครับ นี่ครับหนอนตัวนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เข้าตั้งแต่ช่วงที่ ดอกบานนะครับ ตั้งแต่ออกดอกนะครับ แต่ว่ามัน พอมันทำลายดอกไม่ได้นะครับ มันก็ ทำรังนะครับทำรังไว้จน ลูกใหญ่แล้วนะครับ มันก็ไม่สามารถที่จะเข้าข้างในได้ แต่มันก็ทิ้งนะครับ ร่องรอยของการทำรัง เอาไว้นะครับเดี๋ยวดูผลนะครับ นะครับ นี่ผลนะครับ จากการที่ จะดูนะ ถ้าผมเจอลูกหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ที่เขาเจาะนะครับ เป็นลักษณะของรูเข้าไปเนี่ย ครับ ไม่แน่ใจว่าเจาะในช่วงไหน แต่เปิดดูนะครับ มันเข้าไปไม่ทำลายเนื้อนะครับ เนี่ย แค่เจาะ ครับร่องรอยการเจาะนานแล้วนะครับ นี่ ครับส่วน นี่ผลจากกลุ่มของต้นแม่นะครับลำไยคริสตัลจัมโบ้ต้นแม่นะครับ ก็ชุดนี้เดี๋ยวผมไม่ได้จำหน่ายนะครับ ก็อยู่ที่หน้าร้านก็ เอาไว้กินนะครับ แล้วก็ ทำการขยายพันธุ์ครับเพราะว่าเวลาเราขยายพันธุ์ต้นกล้าเราขยายจากกลุ่มของต้นแม่ หวานหวานฉ่ำเม็ดสมบูรณ์นะครับตรงนี้ ช่วงที่หน้าแล้งนะครับ ถ้าน้ำไม่เพียงพอเนี่ย ลูกจะเล็กนะครับเพราะช่วงก่อนของผมที่ติด2 ปีเนี่ย พอแล้งจัดแล้วน้ำไม่ถึงเนี่ยแดดจัดเนี่ยมันเร่งสุกนะครับ เนื้อข้างในยังไม่สุกแต่ว่าผิวดำนะครับ แล้วก็แดดมันจะบ่มเนื้อข้างในนะครับมันทำให้ เรียกสุกแดดนะครับรสชาติไม่อร่อยนะครับแต่ช่วงที่ผ่านมานะครับได้ฝนไปประมาณ1 สัปดาห์นะครับฝนตกหลายรอบครับ เนื้อข้างในมีการขยายตัวนะครับขยายตัวเสร็จนะครับเนื้อก็ รสชาติจะต่างกันจากชุดแรกที่ผมไปเก็บในสวนมาทานนะครับแล้วก็รุ่น2เนี่ยเราไปเก็บครับแตกต่างกันมากเลยนะครับรุ่นที่ได้น้ำดังนั้นก็คือช่วงที่เป็นลูกนะครับพยายามให้น้ำนะครับอัดน้ำให้เยอะอัดน้ำให้เพียงพอนะครับ เพื่อการขยายตัวของเนื้อนะครับ นะครับ ในคริสตัลม่วงจัมโบ้เนี่ยคือเวลาเราแกะเนี่ย นะครับมือ เปลือกมัน จะบางนะครับอันนี้สีนี้อันนี้สีลักษณะอย่างเนี้ยบางครั้งเนื้อเขายัง ไม่จัดนะครับ นะครับ จะดูเม็ด ครับเม็ดต้นแม่พวกนี้นะครับ สมบูรณ์ นะครับก็คือ ก็สภาพอากาศนะครับมีผลต่อการ ติดผลครับแล้วก็มีผลต่อ การออกลูก ครับแล้วก็ ครับมีร่องรอยของไอ้หนอนนะครับ ก็เข้าทำลายตั้งแต่ช่วงที่เป็นดอกนะครับพอเป็นผลแล้วเนี่ยไม่ค่อยเข้าทำลายนะครับ เพราะว่าเปลือกมันแข็งมันเข้าทำลายไม่ได้นะครับ ก็เข้าทำลายตั้งแต่ลูกเล็กๆนะครับบางลูกก็เนี่ยครับก็มีบ้างนะครับที่เข้าทำลายเจาะเข้าไป นะครับอันนี้เจาะแล้วก็เป็นแผลแล้วก็เป็นเชื้อราผลเน่านะครับ กับรอบนี้นะครับนี่ครับที่เราไม่ได้จำหน่ายนะครับสำหรับลูกค้า เดี๋ยวนะครับเดือนให้เข้าหน้าฝนนะครับก็สิงหานะครับเราก็จะจำหน่ายเหมือนเดิมครับเพราะปีที่แล้วเราก็จำหน่ายเป็นหลายร้อยกิโลนะครับให้กับลูกค้า เดี๋ยวรอบนี้นะครับ ขอ ทำการขยายพันธุ์ต้นกล้าก่อนนะครับผม นี่เลยนะครับโอเคนะครับ มาดูนะครับกลุ่ม เนี่ยครับที่เป็นศัตรูนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในที่ต้นนะครับ มีอยู่ นะครับชุดนี้ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือนะครับดอกบานแล้วก็ติดผลติดลูกนะครับ อันนี้ก็คือยังไม่มีหนอนนะครับ เราสังเกตนะครับถ้ามันเป็นลักษณะของการจับตัวกันนะครับเหมือนการทำรังทำใยนะครับก็กำจัดนะครับ ผมก็มีบางครั้งก็ใช้วิธีการในการเด็ดนะครับเด็ดทิ้งเลยนะครับแต่บางครั้งถ้าเด็ดไม่ทันนะครับก็ เราใช้วิธีการรักษาด้วย ปล่อยตัวเบียนนะครับ ไปขอติดต่อที่สำนักงานเกษตรนะครับ ส่วนต้นนี้รอบที่แล้วมีนะครับผมทำการเด็ดทิ้งเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับก็จะมีในกลุ่มของนี่ครับ พวกเพี้ยนะครับมากับมดนะครับ นี่ก็ติดผลแล้วนะครับ